สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิเอาหมากฮุ่งที่ว่าเฮ็ดแล้ว มันเกิดต้นเตี้ยๆออกมาเตี้ยๆมาปลูกให้เบิ่งครับ หมากฮุ่งครับเบิ่งแหน่เตี้ยมันก็เตี้ยเกินครับ โอ้ยเบิ่งแหน่หน่วยน้อยๆนี่คือกับคนเตี้ยนะครับ คนเตี้ยมันก็ออกลูกบ่สวยคือกันนะครับ มื้อนี้ผมสิได้เอามาเพาะไว้ให้มันกลายเป็นไม้ประดับไปซะครับ ผมจะให้เป็นไม้ประดับไปซะ ผมจะได้ให้เป็นไม้ประดับไปซะมันเตี้ยเกิน ผมจะให้เป็นไม้ประดับไปซะ มันเตี้ยเกินครับ ถ้าเป็นคนเตี้ยๆเนี่ยมันก็ออกลูกบ่งามดอกครับ เดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อผมมัดแล้วผมจะสิหมุนไปให้เบิ่งนะครับ เตี้ยมันก็เตี้ยเกินเบิ่งให้แน่ครับ เตี้ยมันก็เตี้ยเกิน ต้นไม้นี่มันก็คือกับคนนั่นแหละครับ ถ้าต้นเล็กต้นน้อยต้นเตี้ยๆมันก็ออกลูกเตี้ยๆต้นไม้แค่ๆแก่นๆมันก็ต้องเป็นต้นไม้ที่ว่า ต้นเตี้ยล่ะครับ สิเฮ็ดเป็นไม้ประดับซะครับบัดนี้มะละกอไม้ประดับ ปลูกเป็นไม้ประดับไปซะ พอเวียงเฮ็ดไปเฮ็ดมาตอนไปตอนมา โอ้ยกลายเป็นไม้เตี้ยไปเบิด หน่วยนี่ก็หล่นออกไปแล้วครับหลุดออกไปเลยนี่แต่ก่อนมันมีอยู่นี่ บ่ระวังมันก็เลยหลุดไปเลย น่าเสียดายผมก็สิตัดใบมันนี่ออกซะก่อน ให้มันโป่งใหม่ ให้มันโป่งใหม่ น่าเสียดายครับ มันสิกลายเป็นมะละกอไม้ประดับไปเลยครับบัดนี้ มะละกอตัวนี้เป็นมะละกอแก้วกลางดงอยู่ครับ ขอว่านตักดินใส่ในตากล้องตากล้องนี่ก็ใส่ได้ทั้งเป็นตากล้องทั้งตักดินครับ เป็นอะไรล่ะครับนั่นเองครับตากล้องผมครับ ตักดินใส่ครับดินแถวนั้นล่ะ ตักมาใส่ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันกลายเป็นมะละกอเตี้ยเบิดโอ้ย เอาละครับ พอแล้ว ผมก็สิเอาไว้แถวนี้แหละครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมามะละกอพ่อเวียงมันสิกลายเป็นมะละกอเตี้ยเบิดได้นี่เนาะ โอ้ย อย่าคิดแนวอื่นนะครับเด้อถึงแม้เราปลูกมะละกอมันต้นเตี้ยแล้วเราก็ต้องลูกมันก็ต้องเตี้ย เอานี่พาเบิ่งดูลูกนี่มันเป็นอะไรวะ เอามาพาพี่ให้เบิ่งคักๆนำแน่พี่ เพิ่นว่ามะละกอนี่เม็ดมันหน่อยมะละกอแก้วกลางดงนี่ มีเม็ดบ่บ่มีจังเม็ดเลยครับ ลูกที่มันหล่นลงมาบ่มีจังเม็ดเลย มีจังเม็ดเลย เอาไว้แถวใดเอาไว้แถวนี่ล่ะ มาซอยกันดึงเข้าไปนี่ดู เอาไว้แถวนี้แหละครับ ผมก็จะเอาไว้แถวนี้ละเอาไว้นำกันนี่ละ มันก็เลยสิกลายเป็นมะละกอไม้ประดับครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับที่เอามาให้เบิ่งก็คือ ว่ามะละกอ ต้นเตี้ยต้นน้อยของพ่อเวียง มันออกหมากออกลูกไปเบิดแล้ว บัดนี้มันก็สิ กลายเป็นมะละกอกระถางกลายเป็นมะละกอไม้ประดับไปตัวครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เตี้ยไปเตี้ยไป มะละกอเตี้ยอยากได้ลูกใหญ่มันก็บ่แม่นแนวแล้วครับ สิให้ลูกมันมุกลูกมันใหญ่ลูกมันงามนี่มันก็บ่แม่นแล้วแนวว่าตัวเฮ็ดน่ะมันเป็นของเตี้ย เป็นต้นไม้แคะเบิดแหละ เอาละครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยเด้อ พ่อเวียงก็สิมีแนวหลายๆอย่างมาเล่นให้เบิ่ง อันนี้คือมะละกอแคะครับ ครับสวัสดีครับ